สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ภาคใต้ของไทยนะครับ ต้องบอกเลยว่า 6 EP ต่อจากนี้จะเป็นซีรีส์ภาคใต้ของ Tops Book อร่อยปักหมุดกันเลยทีเดียวครับ
อร่อยจนต้องดูดเม็ดอะอร่อยมากครับ
แล้วผมจะพาไปเฟ้นหาวัตถุดิบของดีอะไรบ้าง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ
เตามันต้องใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
น่ากินมากแล้วก็เนื้อกุ้งละเอียดมาก
ครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แม่น้ำปากพนังนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งบริเวณนี้นะครับผมจะเป็นบริเวณที่มีทั้งทะเลแล้วก็น้ำจืดมาเจอกันนะครับเลยเป็นเหตุให้เกิดสุดยอดวัตถุดิบขึ้นมาอย่างหนึ่งที่นครศรีธรรมราชครับซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาพร้อมๆกันเลยครับผมรับรองว่าไม่ใช่มะพร้าวแน่นอนครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าของดีนครศรีธรรมราชจะเป็นอะไรต้องบอกเลยว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าเปรียบได้ดั่งอัญมณีแห่งภาคใต้นี่ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาหาพี่สมพงษ์กันเลยครับผมสวัสดีครับพี่สมพงษ์ครับ
สวัสดีครับพี่เชฟครับครับ
นี่เลย ดูจากบุคลิกพี่สมพงษ์แล้วคุณผู้ชมเดาออกหรือยังว่าผมพามาหาวัตถุดิบอะไรนี่บุคลิกแบบนี้น่าจะทำอะไรครับผมเอาก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาเต็มเลยนะครับตอนนี้อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยนะครับผม <laughs> ที่ผมมานครศรีธรรมราชครั้งนี้เขาบอกว่ามีผลไม้เรียกว่าที่ได้รับ GI เป็นสุดยอดของผลไม้เลยที่แบบเปรียบได้เหมือนกับอัญมณีของนครศรีธรรมราชเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คืออะไรครับผม
มันคือส้มโอทับทิมสยามของฟาร์มที่เนี่ยจะได้ GI คือไม่ใช่ว่าจะได้ GI ทุกสวนนะครับ
ส้มโอทับทิมสยามเนี่ยคือจุดกำเนิดเนี่ยคือที่นครศรีธรรมราชเลยไหมครับ
ไม่ครับจากทราบประวัติแหล่งที่มาเนี่ยก็คือจากปัตตานีชาวปากพนังเนี่ยก็คือไปเอามาเหมือนจะโยนเมล็ดไว้ปรากฏว่ารสชาติมันหวานสีมันเนี่ยเหมือนทับทิม
ทางปัตตานีเนี่ยก็รสชาติไม่เหมือนเรา
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
มันเป็นส้มโอสายพันธุ์ที่มีอยู่แล้วแต่ว่ามันเพิ่งมาเจอแหล่งที่เหมาะสมกับมัน
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพอมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเลยกลายเป็นผลไม้ที่แบบอร่อยขึ้นหวานขึ้นสีสวยขึ้นประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ส้มโอทับทิมสยามเป็นยังไงก็คือส้มโอที่เป็นเนื้อกุ้งก็คือตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นเหมือนสีเหมือนทับทิมเหมือนอัญมณีเลย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเป็นสีชมพูสวยหมดเลยแล้วก็เนื้อใหญ่ๆเลยเพราะอะไรทำไมที่นครศรีธรรมราชเราถึงปลูกได้ดีครับ
ใช่ครับ มันน่าจะเพราะว่าพื้นที่ด้วยสิ่งแวดล้อมมันเหมาะสมเพราะพื้นที่แถบเนี้ยมันเป็นเหมือนดินพลูที่โดนน้ำทะเลมันท่วมมาก่อนซึ่งมันเป็นน้ำเค็ม
อ๋อพวกน้ำเนี่ยเขาก็พาตะกอนมาแล้วอย่างนี้น้ำแถวนี้เป็นน้ำก่อยใช่ไหมครับผม
เป็นน้ำจืดถ้าเราขุดลงไปเนี่ยคือก็จะเห็นว่าตามพื้นดินมันจะมีพวกเปลือกหอย
เปลือกหอย
อ่า
ก็เลยทำให้มีทรัพยากรหรือว่ามีรสชาติที่ต่างออกไปเนื่องจากผลไม้ปรุงรสชาติก็คือปุ๋ยก็คือดิน ที่ผมเห็นนี่ก็คือทับทิมสยามหมดเลย
ทับทิมสยามหมดเลย
ทับทิมสยามเนี่ยจุดเด่นของลูกเขาคือมันจะเป็นเหมือนน้ำเต้านิดๆเนาะมันจะมีจุกใช่ไหม
มีจุกนิดหน่อย
อย่างนี้ถือว่าใกล้จะกินได้หรือยังครับ
ยังครับ
เราดูยังไงอะพี่ ผิว
คุณเชฟลองจับดูนะ
เขาบอกผิวอ๋อผิวมันจะเป็นขน
เหมือนกำมะหยี่เลยใช่ครับ
ที่เขาบอกเหมือนกำมะหยี่เวลาจับใช่คุณผู้ชมอันนี้ต้องสัมผัสอันนี้ดูด้วยตาไม่รู้ถ้าใครอยากรู้ต้องไปสัมผัสนะมีขนกำมะหยี่อยู่
ใช่ใช่ใช่ ครับเราจะดูว่ามันเก็บได้ไหมถ้าเราจะสังเกตว่ามันมีต่อมน้ำมันส้มทุกชนิดมันก็จะมีต่อมน้ำมันเล็กๆๆๆถ้าต่อมน้ำมันมันขยายเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันกว้างขึ้นนั่นก็แสดงว่ามันสุกแล้วหรือไม่
ต่อมน้ำมัน ไม่เกี่ยวกับขนาดเนาะ
ไม่เกี่ยวขนาดครับ
ขนาดไม่เกี่ยว
หรือไม่ก็เราดูที่ก้นตรงเนี้ยมันจะแคบลงแล้วก็จะเป็นสีเหลือง
อ๋อแคบลงเหรอ
เหลืองนวลเลยตรงเนี้ยอันนี้อีกสักประมาณ20 กว่าวันนู่นน่ะ
โอ้โหนานเหมือนกันนะเนี่ย
ถึงจะได้ ครับ
คือนี้คือมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาล้วนๆเลยเนาะ
ครับ
มันเป็นส้มโอที่แบบเป็นสายพันธุ์มาจากที่อื่นแต่ปรากฏว่ากลับมางอกงามที่นี่ใช้เวลาคัดสายพันธุ์อยู่นานเหมือนกันกว่าจะได้พันธุ์แท้ที่นิ่งและส้มโอสวยๆอย่างนี้นี่ปกตินี่ถ้าเกิดอยู่นครศรีธรรมราชก็คงจะหาไม่ยาก แต่ถ้าไปอยู่ที่อื่นล่ะถ้าอยากกินอยากซื้อปกติมีจำหน่ายที่ไหนครับ
ใช่ครับ อยู่ในท็อป
ถ้าเกิดซื้อในท็อปเนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้เป็นส่วน GI แน่นอน
ใช่ครับ
ส้มโอทับทิมสยามเนี่ยบางทีก็มาจากนครศรีธรรมราชเหมือนกันแต่ว่าบางส่วนก็ไม่มี GI
ครับ
นะครับบางส่วนก็ได้รับ GI ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดได้รับ GI เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานที่แบบว่าเป็นสายพันธุ์ที่คัดแล้วเป็นวิธีการเพาะปลูกแบบออร์แกนิก
ครับครับ
แบบธรรมชาติจริงๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย
ครับ
แล้วที่เด็ดจริงๆต้องปากพนังด้วยไหม
ใช่ครับ
ลูกแบบไหนที่เก็บได้แล้วครับพี่พงศ์
เนี่ยอย่างลูกเนี้ย
ความเป็นกำมะหยี่มากน้อยนี่เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเนาะดูที่ตัวตูดอ่ะมันแทบจะไม่มีดวงแล้วที่ก้นเนาะจะเห็นเลยว่ามันแทบจะปิดหมดแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ครับ อ่า เรา ใช่ ใช่ครับแล้วก็เราก็
ไม่มีดวง
ดูต่อมน้ำมันมันขยายถ้าเทียบกับลูกเล็กๆมันจะไม่เหมือนกัน
ตัดขั้วหรือตัดขึ้นไปที่กิ่งเลยครับ
ตัดขั้วเลยครับ
ตัดเลยต้องไม่ให้ผิวส้มโอเป็นรอย
เพราะตัดแล้วมันต้องมีขั้วอยู่อย่างนี้
ต้องเหลือขั้วถ้าขั้วหายไปมันจะเป็นยังไงพี่
ต้องเหลือขั้ว ถ้าขั้วหายไปเนี่ยมันเหมือนส้มโอที่มันร่วงอ่ะแล้วอากาศมันจะเข้า
อ๋อ
รสชาติมันก็จะไม่อร่อย
รสชาติจะไม่ดี
ถ้าตัดมาใหม่ๆเนี่ยมันก็หวานนะแต่มันจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆแต่ถ้าไว้สัก2
อ๋อ
วัน 3 วันยิ่งไว้นานๆ
อ่ะฮะ
เปลือกมันยิ่งนิ่มยิ่งยุบยิ่งหวาน
งั้นถ้าเกิดอย่างนี้ก็แปลว่าประมาณสักวันที่4วันที่5เนี่ยน่าจะกำลังเยี่ยมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ยังกินไม่ได้เดี๋ยวเอาลูกที่พี่พงษ์ตัดไว้แล้วมาแกะดูดีกว่า
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมผมมาขอท้าเจ้าถิ่นแข่งปอกส้มโอหน่อย
ยินดี
มั่นใจหรือเปล่าพี่ ผมนี่เร็วมากนะฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บอย่างนี้เลยนะพี่นะ
โอ้ย ครับครับครับก็ต้องลองดูกัน
เดี๋ยวมาลองดูกันมืออาชีพกับมือสมัครเล่นอย่างผมนะว่าจะปอกส้มโอได้ยังไงอ่ะให้ทีมงานเป็นคนนับดีกว่า 3 2 1 ไปเอาละครับผม เดี๋ยวนะครับผมกำลังเร่งอยู่ครับใช้สมาธิมากพี่พงษ์ทำไมพี่ปอกเร็วจังอะผมยังหาที่แกะไม่เจอเลยเนี่ย
เอาอีกไหมเนี่ย
ไปแล้วลูกนึงแล้วเหรอเขาบอกว่าถ้าปอกแล้วเอาแบบเอาขาวๆไปโดนเนื้อมันจะขมเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับ
เกี่ยวเหรอแปลว่าเราต้องระวังอย่าให้กรีดโดนเนื้อใช่ไหม
เปลือก เพราะบางทีเนี่ยเราปอกเปลือกแต่ถ้า
ฮะ
คนแกะออกมาเป็นกลีบก็ต้องอีกคนหนึ่ง
ครับผมใช้วิธีหลอกล่อครับพี่พงษ์เหมือนผมตัดไม่ถึงน้ำหนักมือเรายังสู้พี่พงษ์ไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้ากรีดลึกไปมันเข้าเนื้อมันก็จะขมถูกปะ
ใช่
มันต้องพอดีนะคุณผู้ชมนะ
ฉีกออกมาเลย
เรียบร้อยครับ พี่พงษ์ใช้เวลาไป1 นาที 40 วินาทีครับ
อันนี้ผมต้องแกะต่อให้ครบใช่ไหมครับ พี่ทำไมผมกรีดไม่ถึงอ่ะ
คือมันอยู่ที่หัวตอนที่เชฟปาดตอนแรกเนี่ยถ้าปาดไม่ถึงมันก็จะ
อ๋อ คือคุณผู้ชมอันนี้ให้พี่พงษ์มาช่วยแล้วยอมรับเลยทับทิมสยามเนี่ยมันจะมีจุก
ใช่
ผมอะปาดไม่ถึงถึงว่าเราก็ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะพอแกะออกมาเนี่ยแค่ขนาดผิวที่หุ้มด้านนอกเนี่ยยังเป็นสีชมพูเลยอะ
ครับ
นี่แหละเขาเลยบอกว่าเหมือนทับทิมจริงๆผมต้องแหวก
แหวกกลางนะครับ
คุณยังจะให้ผมแข่งอีกแล้วเขาแกะให้ผมขนาดเมื่อกี้พี่ก็อายเขาบ้างก็ดีนะ ครับผมยอมแพ้ครับยอมแพ้ครับจับมือครับผมจับมือจับมือจับมือครับผมเพราะว่าเห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้วครับดูสิน่ากินมากแล้วก็เนื้อกุ้งละเอียดมาก
ครับ
ละเอียดแบบยิ่งกว่ากุ้งฝอยอีกอะ หวานหอมแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆตอนท้ายนะแก้เลี่ยนกำลังดีแต่หวานหอม
ครับ
แล้วฉ่ำ กรอบหวานหอมแล้วติดเปรี้ยวปลายนิดๆโหอร่อยนี่ทำอาหารก็อร่อยเนี่ย
ตอนนี้มันยังไม่ลืมต้นหรอกที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยทุกลูกจะมี QR code
บอกเลยว่าวันไหนกิน
สามารถที่จะตรวจรู้เลยว่ามาจากสมาชิกของส่วนไหน
ถ้าเกิดซื้อไปซื้อที่ท็อปเนี่ยครับผมก็จะมีระบุเลยว่ามาจากใครที่ไหนอย่างไรก็คือ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมจะมั่นใจได้ถึงคุณภาพเลย
ครับ
ตอนนี้ฝนลงแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาส้มโอทับทิมสยามเนี่ยมาทำเป็นอาหารสักจานหนึ่งดูแต่ว่าเดี๋ยวผมขอหลบฝนก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> จะบอกว่าอร่อยฟ้าผ่าก็คงไม่ดีนะหลบดีกว่า
สาบานเลยมั่งว่า
มาภาคใต้เนาะ
ครับ
เขาก็จะมีเมนูข้าวยำส้มโอ
ครับ
แต่วันนี้ผมจะทำข้าวคลุกพริกเกลือส้มโอข้าวคลุกพริกเกลือนะครับพี่พงศ์เป็นอาหารพื้นบ้านของทางระยองจันทบุรีตราด
ครับ ครับ
วันนี้ผมจะลองเอามาทานคู่กับส้มโอนะครับเอารถผักมานี่ซื้อผักก่อนโอ้โหขับเร็วขนาดนั้นนะใครจะไปซื้อทันโอ้โหขับเสมือนกลัวจะคนจะซื้อทัน <laughs> เรามีอุปกรณ์ครบแล้วไม่ต้องไปซื้อเพราะว่าผมแวะท็อปก่อนมา
ครับ
นะครับเอามาดูกันมีอะไรกันบ้างก็ใช้แน่นอนส้มโอทับทิมสยามนะอันนี้เป็นข้าวสวยนะนี่อันนี้ทีเด็ดครับผมซื้อมาคือตัวนี้เป็นกุ้งค็อกเทลก็คือเขาจะมีน้ำจิ้มมาด้วยกินได้เลยตัวนี้
ครับ
ผมชอบมากเลยเพราะว่า เขาค่อนข้างทำแล้วมันไม่คาวเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำเป็นเอามาใส่ในคลุกข้าวคลุกของเราตัวนี้เป็นข้าวสวยแนะนำว่าให้เย็นก่อนพักไว้ให้เย็นนะครับเอาอุ่นๆได้
เออนี่ได้แล้วครับ4 โมง
โอ้โหนี่ใส่นาฬิกามาเพื่อเล่นมุกนี้เลยเหรอพี่
ครับครับ
อันนี้ครับเขาก็จะเป็นข้าวคลุกพริกเกลือก็คือคำว่าพริกเกลือของคนทางจันทบุรีอะไรเงี้ยเขาก็หมายถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละครับชอบรสจัดก็ใส่เยอะชอบรสอ่อนก็ใส่น้อยนะครับแต่ของเราก็ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าความอร่อยของเราจะอยู่ที่ส้มโอด้วยอ่ะผมวานพี่พงศ์ช่วยคลุกเคล้าให้หน่อย
หอมนะครับเนี่ย
หอมครับพี่เราก็เอาส้มโอมาอยากให้มันออกมาเป็นตัวกุ้งนะครับก็เลยยีแต่ว่าต้องยีเบาๆนะคุณผู้ชมอย่ายีให้แตกคือยีให้แยกถ้ายีให้แตกเสียรสนะ
ครับ ครับ
อันนี้ข้าวที่เอามาหุงให้ผมนี่เป็นข้าวของพื้นบ้านได้ไหมพี่
ข้าว ข้าวสังหยดอ่ะ
จริงเหรอข้าวสังหยดขัดสีเหรอ
ครับ
อยากรู้เรื่องข้าวสังหยดก็ติดตามในซีรีส์ Tops Book ตะลุยภาคใต้ได้เลยผมไปมาถึงที่แล้วพี่ข้าวสังหยดถึงเทือกเขาบรรทัดที่น้ำไหลลงมาสู่พื้นดินและทำสารอาหารลงมาทำให้มันอร่อย
อ๋อ ครับ ครับ
เหมือนที่เราต้องมาที่ปากพนังเพราะว่าน้ำจากทะเลจะท่วมขึ้นมาแล้วทำให้มีสารอาหารเยอะมากแล้วก็ไหลลงไปโอ้โหคุณผู้ชมเล่าแล้วนี่เวอร์วังอลังการนะ
ครับ
พี่พงษ์ร้องเพลงระหว่างที่เชฟบุ๊ก
ผมหั่นไปพี่พงษ์ร้องเพลงแล้วกัน
หั่นพี่พงษ์ร้องเพลงให้สัก
เพลงนี้เป็นชื่อสัญญานางนวลเป็นอัลบั้มชุดแรก
ลองฟังสัญญานางนวลจากพี่พงษ์ครับ
ครับเดินริมหาดทราย เงียบเหงาหัวใจเจ็บแปร
โห แค่ท่อนเดียวคือโอเคเลยอะสุดยอดเลยเสียงดีเสียงดีเลยอะ
ขอบคุณครับ
ผมนึกถึง มาริโฮน่าเลยอะพอพี่พงษ์พอเสียงขึ้นมานะ
อืมครับ
อันนี้เราเอากุ้งลงไปคลุกครับใส่เนื้อกุ้งเยอะๆนิดนึงแต่ว่าส้มโอเราไม่คลุกนะครับเพราะถ้าคลุกส้มโอเนี่ยมันจะค่อนข้างช้ำเนาะ
อ๋อ
ผมก็จะมีแบบต้นหอมผักชีมาไว้แต่งหน้าหน่อยพี่พงษ์ครับตักลงได้เลยครับพี่ตักลงได้เลยลงตักแบบสบายๆเลยครับพี่ ก็คือตอนนี้ในข้าวเนี่ยมันมีรสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้วก็เหมือนยำแล้วเราก็เอาส้มโอทับทิมสยามซึ่งพวกตระกูลส้มโอเนี่ยมันจะมีความหวานความเปรี้ยวนะครับส้มโอทับทิมสยามเนี่ยก็จะมีความคล้ายยำอยู่แล้วมันจะค่อนข้าง เข้ากับอาหารรสชาติประเภทนี้ได้ดี ทีนี้ยังไม่หมดครับผมไปเจอ ท็อปท้องถิ่นตัวนี้มา อร่อยมากพี่เดี๋ยวต่อไปส้มโอต้องแปรรูปออกมาเป็นสินค้าแบบท็อปท้องถิ่นบ้างนะก็คือท็อปท้องถิ่นนะคุณผู้ชมเขาจะนำสินค้าแปรรูปจากเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยนำมาจำหน่ายนะครับผมแล้วในรูปแบบของออนไลน์ก็มีออฟไลน์ก็มีเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราสามารถช่วยกระจายสินค้าให้กับชาวบ้านได้แบบทั่วทั้งประเทศจริงๆนี่เป็นไอเดียที่ดีมากๆของทางท็อปนะครับผมเขาบอกเป็นผลิตภัณฑ์ ทูน่าหยองจากปัตตานีครับเขาจะปรุงรสให้แบบมีกลิ่นไอแบบอาหารญี่ปุ่นนิดๆบังเอิญเลยว่าส้มโอเนี่ยดั้งเดิมก็มาจากปัตตานี วันนี้ก็ได้ทูน่าจากปัตตานีนะครับญาติพี่น้องเขาได้กลับมาเจอกันครับคุณผู้ชมเนี่ยรสชาติมันจะไม่ธรรมดานะครับผม
มัน
ง่ายๆผมก็แต่งหน้าด้วยสีเขียวสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่พงษ์ลองชิมนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวส้มโอที่มันจะตัดทั้งรสชาติของข้าวแล้วก็รสชาติของทูน่าหยองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมให้ชิมกับผมขออนุญาตคลุกเคล้าให้เลยแล้วกันนะพี่นี่เลยปกติกินข้าวยำแบบใต้อยู่แล้วลองกินแบบภาคตะวันออกบ้างนี่
ครับครับ ใช่
เป็นไงพี่
มันแปลกๆมันแปลกคือ
มันแปลกๆ
พอเราเคี้ยวแล้วโดนกุ้งส้มโอแล้วมันแตก ทีนี้มันก็จะมาผสมกับไอ้ปลาทูหยอง มันจะเข้ากันเลย
ไม่ต้องใส่ข้าวกับกุ้งก็ได้นะเพราะว่าทีเด็ดอ่ะมันคือส้มโอกับปลาทูหยองกินด้วยกันแล้วเข้ามากเลยอ่ะส้มโอกับปลาทูน่าหยองจริงๆอร่อยเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม ใช่
ทูน่าหยองเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆหมูหยองหรือปลาหยองเหมือนปลาหยองมันจะฟูๆครับแล้วจะมีรสเค็มๆหอมๆพอมากินคู่กับส้มโอที่มีรสหวานเปรี้ยวมันตัดกันลงตัวมากเลยคุณผู้ชมลองเอาสูตรนี้ไปใช้มีทั้งความเผ็ดจากน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีเนื้อกุ้งที่ค่อนข้างจะหนึบแล้วก็อร่อยอันนี้จะเป็นอาหารที่บอกได้เลยว่าผู้ใหญ่จะชอบ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับผู้ใหญ่จะชอบรับประทานข้าวกับผลไม้กับแตงโมกับส้มโออันนี้เข้าเลยเข้าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบรู้สึกประทับใจนะ
ครับ
ผมแอบบอกพี่วงตรงๆเลยตอนแรกผมลงรถมาผมเจอพี่พงษ์อ่ะ ผมนึกในใจเขาจะคุยกับผมไหมเนี่ยดูท่าพี่แบบเฮ้ยแบบว่าดูดุๆอะไรเงี้ยแต่พอได้คุยแล้วเป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นตัวพี่พงษ์คือพี่พงษ์รักในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้รักในวัตถุดิบของตัวเองคือพี่พงษ์ก็จะเล่าให้ผมฟังหมดเลยนะไม่ใช่มีแค่ส้มโอมีต้นอะไรเนี้ยคุณผู้ชมนี่กระท่อมนี้ครับคือแต่ก่อนพี่พงษ์นอนดูแลสวนด้วยกระท่อมหลังนี้นะ
ใช่ใช่
เขามีความรักในต้นไม้ของเขาแบบนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาที่มีคุณภาพและที่สำคัญ วันนี้ท็อปก็ได้มาช่วยส่งเสริมก็คือนำสินค้าของพี่พงษ์เนี่ยไปกระจายออกไปทั่วประเทศอีก
อืม ครับ
ก็เลยทำให้คนรู้จักส้มโอทับทิมสยามมากขึ้นนะครับอยากให้คุณผู้ชมลองไปลองดูก็ถ้ามานครศรีธรรมราชก็แวะมาหาพี่พงศ์ก็ได้ถ้าสะดวกเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ท็อปทุกสาขาเลยนะครับผมโอเคพี่พงศ์มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมหรือฝากถึงท็อปไหมก่อนที่เราจะปิดรายการกัน
ครับยังไงถ้าใครต้องการส้มโอ หรือผักอะไรต่างๆนะครับไปซื้อในท็อปทั่วประเทศ
ครับ อยากให้มาลองจริงๆนะครับทั้งส้มโอแล้วก็ผักของที่นี่เพราะว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขาใช้ใจในการปลูกจริงๆครับบอกเลยว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวผมกับพี่พงษ์ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมเพราะว่าผมน่าจะมีเรื่องคุยกับพี่พงษ์เยอะเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกันสักหน่อยไหมพี่นะ
ครับผม
เอาละครับผมแต่อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง Top TV ของเราด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมฝากพี่พงษ์สวัสดีด้วยผมไม่มีมือเลยครับ
สวัสดีครับ